สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตรมานำเสนอให้ชม 2 ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร 50 บาทและธนบัตร 100 บาทแบบ 15 นะครับ เริ่มจากธนบัตรชนิดราคา 50 บาท ด้านหน้าธนบัตร พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 50 บาท แบบ 15 รุ่นที่ 1 นะครับ เป็นพลาสติกโพลิเมอร์ ประกาศใช้ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2540 เริ่มจ่ายแรก 18 สิงหาคม พ.ศ. 2540 ขนาดของธนบัตร 7.2 คูณ 14.4 เซนติเมตร สีหลักของธนบัตรนะครับเป็นธนบัตรสีฟ้านะครับ ด้านบนธนบัตรนะครับเป็นพระครุฑพ่าห์นะครับ ด้านล่างอักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ส่วนตรงนี้นะครับเป็นพระแสงจักรพระแสงตรีนะครับ เป็นตราสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรีนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข 50 ไทย ด้านบนเป็นตัวเลข 50 อาราบิก เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร พลิกไปด้านหลังธนบัตรนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นรูป พระปฐมเจดีย์นะครับ นี่ครับพระปฐมเจดีย์นะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่า ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล้องโทรทัศน์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลูกโลกนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข 50 ไทยนะครับ ด้านบนนะครับเป็นตัวเลข 50 อาราบิกในแนวตั้งนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ธนบัตรฉบับนี้นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ในซองพลาสติกใส ราคาฉบับละ 100 ถึง 150 บาทนะครับ ราคาของธนบัตรนะครับมีขึ้นมีลงนะครับ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 50 บาท แบบ 15 รุ่นที่ 1 นะครับ ส่วนธนบัตร 50 บาท แบบ 15 รุ่นที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นแบบกระดาษนะครับ วันนี้นะครับไม่มีตัวอย่างมาให้ชมนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ธนบัตร 50 บาทแบบ 15 รุ่นที่ 2 เป็นธนบัตรกระดาษประกาศใช้ 19 มีนาคม 2547 เริ่มจ่ายแรก 1 ตุลาคม พ.ศ. 2547 นะครับ พลิกไปด้านหลังธนบัตรนะครับ นี่ครับขยายขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่ 4 นะครับเป็น พระมหาพิชัยมงกุฎนะครับต้องใช้กล้องส่องนะครับอันนี้อยู่ในซองพลาสติกใสนะครับจะไม่ค่อยชัดนะครับ ใช้กล้องส่องขยายขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับก็เป็นพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่ 4 นะครับเป็น พระมหาพิชัยมงกุฎนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร100 บาทแบบ 15 ด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเครื่องแบบจอมทัพ ส่วนตรงนี้นะครับ มีตาพระปรมาภิไธยนะครับพปลนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ เป็นแถบฟอยล์สีเงินแนวตั้งนะครับ ในแถบฟอยล์นะครับก็จะมีลายพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่ 9 และตัวเลข 100 ไทย ตัวเลข 100 อาราบิก เรียงเป็นระยะนะครับเมื่อขยับธนบัตรไปมานะครับก็จะสะท้อนแสงนะครับ ก็จะหยิบธนบัตรขึ้นมาให้ชมนะครับ นี่ครับสะท้อนแสงนะครับเมื่อขยับธนบัตรไปมานะครับ ส่วนด้านบนนะครับตรงนี้นะครับเป็นพระครุฑพ่านะครับ ตรงนี้นะครับก็จะขยายขึ้นมานะครับ เป็นตราพระปรมาภิไธยนะครับพปลนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ในซองพลาสติกใสนะครับราคาประเมินนะครับฉบับละ 120 ถึง 150 บาทนะครับเป็น ราคาประเมินนะครับส่วนราคาซื้อขายนะครับก็จะขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตร เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีภาพเด็กนักเรียนชายเด็กนักเรียนหญิงนะครับกำลังเดินเข้าหาแสงสว่างจากเทียนที่จุดแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นหนังสือแบบเรียนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เป็นการเล่าเรียนของเด็กในสมัยโบราณนะครับที่เรียนกับพระในวัด ส่วนด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข100ไทยด้านบนตรงนี้นะครับเป็นพระครุฑพ่า ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร100 บาทแบบ 15 ประกาศใช้ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2547 เริ่มจ่ายแรก 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2547 ขนาดของธนบัตร 7.2 คูณ 15 เซนติเมตร ส่วนลายน้ำนะครับก็จะเป็นลายน้ำรัชกาลที่ 9 นะครับ วันนี้นะครับก็มีธนบัตรมานำเสนอให้ชม 2 ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 15 นะครับ รุ่นที่ 1 นะครับ เป็นพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ ส่วนธนบัตรฉบับต่อมานะครับ เป็นธนบัตร 100 บาทแบบ 15 รุ่นที่ 1 นะครับ เป็นแบบกระดาษนะครับ ไม่ผ่านการใช้ทั้งสองฉบับนะครับ
ตอนนี้นะครับก็นำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับ ก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่ 9 นะครับ สังเกตนะครับตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ ตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ ด้านล่างตัวเลข 50 นะครับ ก็จะมี ลายน้ำรัชกาลที่ 9 นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 15 รุ่นที่ 1 นะครับ เป็นพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร 100 บาทแบบ 15 รุ่นที่ 1 นะครับ สังเกตนะครับด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นธนบัตรของแท้นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ ลายน้ำนะครับมีส่วนสำคัญนะครับ ช่วยในการป้องกันการปลอมแปลงธนบัตรนะครับ ถ้าเป็นธนบัตรของปลอมนะครับ เมื่อนำธนบัตรมาส่องกับแสงสว่างหรือหลอดไฟนะครับ จะไม่เห็นลายน้ำนะครับ
สำหรับวันนี้ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ